สวัสดีครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ เอานี้ไป จานนี้สองใบอ่า เอาจานเบรกรถตู้ เอาไปเจียครับเดี๋ยวไปโรงกลึงกัน ไป หนูเด้อ ช่างเด่นหนู อืม ดูรถด้วย ช่างเด่นอยู่ไหม พี่ ช่างนัดหนึ่งชั่วโมงครับไปเดี๋ยวเราไปซื้ออะไรกันก่อน ถามรุ่นเร็วเร็ว วิ่ง ไปยกนั้นมา พาเบรกเด้อ อืม เอาไปอันเดียวเออนั่นแหละ ด้านนี้ไปด้วย อันนี้ไปอันเดียว อันเดียวอันเดียวเอาอันเดียว
อ๋อมันมีสอง
ซื้ออยู่นี่แหละ ไปบุรีรัมย์ก็ ราคาก็ต่างกันแค่ ตัวละสองร้อย เอ๊ตัวละสองร้อยเติมน้ำมันไปซื้ออยู่บุรีรัมย์ มันก็หมดหมดเหมือนเดิมไปกับสี่ร้อย วางเลย รถตู้
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์ สองอัน
เรานี่ไอ้เรานี่
เออนั่นด้วยอ่ะกิฟนี้ด้วยอันหนึ่ง
เป็นชุด
กิฟ
ชุด
ขายเป็นชุดบ่ นั่นแหละเอามาชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งกี่ตัว
โอ้ลูกพี่ดูการ์ตูนไม่นี่เลยเนาะ นี่ก็กล่องหนึ่งเหรอ
สี่ตัว
กล่องหนึ่ง
คอมพิวเตอร์
สองครั้ง
อันนี้ก็ใช้สี่ใบ โอ้เบรกหมดเกลี้ยงเลยดู โอ้ ตายตาย
หมดเร็วขนาดนั้นเลย
หืม
วิ่งไปฉะเชิงเทรา ไปหาจานโอ
โอ้ทีนี้เละเตะนิดเดียวเลยจึกจึกจึกเลย ทำใหม่หมดเลยครับหน้าหลัง จัดไป ไปดูน้ำมันเกียร์ก่อน ซื้อน้ำมันเกียร์ไปใส่เทรลเลอร์หน่อย โอ้ นี่
อืมแตร
สามชา
เอ้ที่บอกว่าให้ใส่ซูเปอร์เกตนะเมื่อไหร่จะใส่แตร
โอ้นี่ยังสวยเลยดูทำสี โอ้เขาพ่นสีแล้วนี่
ครับ พุ่น
ไปไหนแล้วกลับ น้ำมัน เกียร์
ไม่เอาเอาแต่น็อต
เดี๋ยวใช้ตัวนี้ดีกว่าครับถ้ามันเกียร์ เทรน
อันนี้
จี แอล ห้า นี่ยกไปเลย นั่นละ ถังเดียว พอไหม เกียร์ซูเปอร์เกรดครับ วางไว้นี่แหละ ใช้ จี แอล ห้า ครับ
จี แอล
เบอร์เก้าสิบ เทรน นี่ครับอะไร <coughs> อันนี้ แกะได้ไหมล่ะ ผ้าเบรก ดิดหน้า
สีเขียวเลย
คอมพิวเตอร์โอ้ยี่ห้อเดียวกันเลยนี่ นี่ไง เขาเพิ่งเปลี่ยนหรือเปล่านี่
เนาะ
ยี่ห้อเดียวกัน
ก็ตรงมันแตกไวอะไร
นี่ครับยี่ห้อเดียวกันเลยครับ
มันเดียวกัน
ผ้าเบรกดิแกะดูผ้าเบรกดิ
ที่ห้าสี่ฟันตอนนี้เหลือแต่ตัวธรรมดานะ
ครับเอาทำอะไรได้เจ๊
ยกขึ้นนี่ยกขึ้น
ยุ่งด้วย
มันแกะยังไง
ไม่ได้ฉีกเลยเหรอ
ไม่นี่ไง
ไม่ได้อ๋อ นี่นี่
อี หนอ
ผ้าเบรก
อันนี้สี่อัน
ซื้อไปแล้ว ไอ้น็อตตัวนี้ด้วย
กามเบรกหลัง กามเบรก
ยี่ห้ออะไรนี่ ยี่ห้อคอมแพคเบรกคอมแพค ใช่หรือเปล่า เดียวกันไหม
เดียวกันเนี่ย
อันเดียวกันยี่ห้อเดียวกันเลย นี่คอมแพค แสดงว่ารถตู้คันนี้ซื้ออะไรอยู่นี่แหละ
ซื้อนี่แหละ เนาะ
เพราะว่ายี่ห้อเดียวกัน
ครับ
น่าจะซื้ออยู่นี่แหละเปลี่ยนอยู่นี่ เดี๋ยวรอจานเบรกหน้าครับ เอ้าสาว ไอ้รุ่นสาวสาว อะไรอะไร ฮะ
ขยับรถให้หน่อย
เทียบ ไหน อู้ ไม่มันหนาแท้ แกะดูหน่อยดิ อ๋อมันหนากว่าเดิมเยอะเลย อู้
โอ้โห ยังหนา หนาอ่ะ
อันนี้แสดงว่าเขาเจียบ้างแล้วนี่
นั่นแหละ
หนามากเลยดู
มันก็รอยเจียร์
ยี่ห้ออะไร ให้ดูยี่ห้อหน่อย อาร์ เค เค อ๋อ อันนี้สองตัวเด้อ
เอาอันนี้สอง
สอง อ่าตัวนี้สอง สองตัว
<laughs> ไม่บอกทีเดียว บอกว่าทำไมไม่บอกทีเดียว
ทนไหมยี่ห้อนี้ อาร์ เค เค นี่ คอมมูเตอร์จานดิสเบรกหน้า โอ้ต่างกันเยอะเลย
ไหน
เนี่ย อันนี้
นี่รอยปากไปแล้วไง
เขาล้างมาแล้วเนาะ โอ้
ไปแล้วลงลึกเลย
ลึกเลยอ่ะนี่ถ้าเอาไปล้างอีกก็เรียบร้อยแหละ
มันบางอ่ะ
สองอัน ยิงน้ำมันนี่ให้พี่ด้วย
น้ำมันไหน
เทรนอ่ะเก้าสิบ จี แอล ห้า เท่าไหร่
มาวาง
ข้าว
มานี่ เดี๋ยวไปกินใจเย็นหุ่นอย่างนี้อดได้สามเดือนเลย
อืม
ไม่ได้
ข้าวเช้า ข้าวเช้า
ข้าวเที่ยงนี่แหละ
เที่ยงแล้วบ่
พักห้าโมง
ฮะ
พักห้าโมง
โอ
ทำไมถึงข้าวข้าว
้
ผัดกันพักช่วงนี้
เที่ยงนะเขาอดได้
ลูกน้องต้องผัดกันพักได้
ลงดินเหรอ
ใต้ลงดินเทนด้วย
ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลย
เขาจะกินข้าวเที่ยงแล้ว เขาจะกินข้าวเที่ยงแล้วเรายังไม่กินข้าวเช้าเลย
เออ อะไร
ผมเหมือนกันได้
ไม่ จ่ายนี่แหละ
ไม่จ่ายป่ะ
เขาเริ่มสับสน
ลงบินไม่ได้หรอกอันเก่ายังไม่ให้จ่ายเขายังหมดเลย
กดเพชรไปแล้ว
เฮ้ยจ่ายอันเก่าก่อน
ไอ้แกเลื่อนไปดีเลย มันซ้อนกันเลยนั่นล่ะ มันซ้อนกันไหม ฮะ
ไม่ซ้อน
อันนี้สอง
อันนี้ พันหนึ่ง ใช่ไหม
อันนี้มีตัวนี้แต่ของคอมแพค
พันสามห้าสิบเลย
บอ
ใช่แล้ว
อันนี้มีตัวเดียวของคอมแพค
อ่าตัวนี้แหละดีแล้ว
ตัวนี้ดีป่ะ
นี่คอมแพคใช่กล่องดำนี่แหละคอมพิวเตอร์ใช้กล่องดำนี่แหละ
ยี่ห้อเดียวกันนี่นี่นี่
ใช่
เดียวกันเลยซื้ออยู่นี่แหละดูไปแล้ว
น่ะ
ก็พวกรถพี่บอยแกก็ใช้กล่องดำนี่
ตอนนี้
ใช่ไหม
สี่พันสี่ร้อยยี่สิบบาท
อันนั้นด้วย
น้ำมันด้วย
น้ำมัน น้ำมันด้วยครับ
อายกขึ้นรถเลย
น้ำมันเท่าไหร่
เกี่ยว
แอล ห้า
ประมาณพันเจ็ดห้าสิบ
พันเจ็ดเป็น
หกหนึ่งเจ็ดศูนย์
เป็นเท่าไหร่
หกหนึ่งเจ็ดศูนย์ค่ะ
หกหนึ่งเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เอาน้ำมันอีกถังหนึ่ง
แล้วน้ำมันอีก
ตัวนี้แหละ
อีกครั้งนึง
หนึ่งสอง
อืม
ตัวเดิม
เออไปยกมาตัวเดิม
เจ็ดเก้าสองศูนย์ค่ะ
เจ็ดเก้าสองศูนย์
หนักไหม ผมไปยกมาได้เลยที่ตั้งเนี่ย
เขายิงมาแล้วสองถังเลยเอาใส่รถเลย ไม่รู้พอหรือเปล่า น้ำมันเกียร์ซูเปอร์เกตกับเฟืองท้าย จัดไป สิบแปดลิตรสองถังครับ เปลี่ยนถ่ายของเหลวออกหมดเลย น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายแล้ว ไหนบิน มา ถ้าแกอยู่ไหน อยู่ในห้อง เดี๋ยวเข้าไป ขอก่อน ขอรถก่อน หมดไป เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบบาทครับ ขอเสียโตรถได้อยู่ อ่า สี่ร้อยยี่สิบบาท แก้ว ไป ได้ค่าน้ำมันเลย <laughs> โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่านเฮ้ยครบไหมเนี่ย อะไรเนี่ย ครบไหม กิฟ ผ้าเบรก
แค่เบรก
นี่สี่ตัวน้ำมันสอง นี่โอเคไป รู้เรื่อง